สวัสดีครับ บ้านสวนรวยทรัพย์ฟาร์มนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับนะครับ น้อง นกกระจอกเทศนะครับ สายพันธุ์ คอน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ก็ รับเข้ามาใหม่นะครับ อายุ 2 สัปดาห์นะครับ นี่นะครับ แต่เป็น สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ ที่ ฟาร์มของเรารับเข้ามานะครับ ก็กำลัง ศึกษาแล้วก็จะหัด เลี้ยงนะครับ เรา มาดูกันนะครับ มาดูพัฒนาการจากวันนี้นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ นี้ก็ มารับเข้ามาหนึ่งคู่นะครับ เป็น ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ อันนี้ตัวนี้น้องจะเป็นตัวผู้อันนี้ตัวเมียนะครับ ก็ สุขภาพก็แข็งแรงนะครับ ดูแล้ว แข็งแรงดีนะครับ อันนี้อาจจะยังเหนื่อยนะครับยังเพลียๆจากการเดินทางนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามพัฒนาการ ฝากติดตาม ฟาร์ม ของเราด้วยนะครับ บ้านสวนรวยทรัพย์ฟาร์มนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญ